รูดี้ ฟอลเลอร์ ผู้อำนวยการทีมชาติเยอรมันเชื่อมั่นว่า ฟลอเรียน เวียตซ์ จะประสบความสำเร็จกับสโมสรลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน แม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่ได้แสดงความสามารถที่ดีที่สุดออกมาก็ตาม ฟลอเรียนไม่ควรปล่อยให้แรงกดดันถาโถมเข้ามาหาเขาในเวลานี้ แต่ผมไม่กังวลเรื่องนั้นหรอกนะ เขาจะพิสูจน์ให้คนอังกฤษเห็นว่าเขามีความสามารถแค่ไหน เพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของเยอรมันในเวลานี้ ฟลอเรียนกำลังเล่นในลีกใหม่ และกับสโมสรใหม่ และนี่คือปัญหาปกติในช่วงการปรับตัวช่วงแรก และที่ลิเวอร์พูลมันก็แตกต่างออกไปจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างมาก ความคาดหวังมันแตกต่างกัน นักเตะอาชีพแทบทุกคนต้องผ่านมันมาหมดแล้ว ผมไม่สงสัยเลยว่าด้วยความสามารถทางกายภาพและเทคนิคของเขา เขาจะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังไว้ได้อย่างแน่นอน